สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ของการปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับ วันนี้เราผสมเกสรมาได้ เจ็ด วันแล้วนะครับ ลูกจะโตแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาอัปเดตการเจริญเติบโตของลูกแตงโมอินทรีย์นะครับ หลังผสมเกสร เจ็ด วันนะครับ โตแค่ไหนแล้วไปดูกันครับผมไปครับ ครับ เจ็ดวันนะครับ ลูกนี้หกวันนะครับ สีเหลือง นี้เจ็ดวัน เท่ากำปั้นแล้ว อาจจะใหญ่กว่า นี่ก็เจ็ดวันนะครับ แต่โตช้าหน่อย ต้นสมบูรณ์แต่ว่าค่อนข้างโตช้าอยู่ ไซส์กำลังน่ารักน่ารักนะครับ ตะมุตะมิ อุปุอิปิ <laughs> นี่ก็หกวันเหมือนกันนะครับ สีเหลืองหกวันหมดเลยนี่ครับ สีแดงไซส์มาตรฐานจะทรงขนาดนี้ครับ ถ้าสีแดงไซส์มาตรฐาน อันนี้ตกเกรดนะครับ สีแดง ขยายลูกช้าหน่อยนึง แต่ไม่ทันแล้ว ไม่มีลูกข้างบนไว้แล้ว สีเขียวแซงแล้วนะครับ ลูกตกเกรดเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเอาไว้กินเองได้นี่ครับ ไซส์มาตรฐานจะอยู่ประมาณนี้ สีแดง ก็จะรกๆทึบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตัดกิ่งแขนงออก คือรอบนี้ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลย ปล่อยทึบเลย เหลือทางเดินนิดเดียวนะครับ แขนงเข้ามา อีกหน่อยก็จะจดกัน ถ้ามันตั้งตรงคงจะจดกันนะครับ แต่นี่มันย้อยลงมา <laughs> นี่ครับไซส์มาตรฐานสีแดงก็อยู่ประมาณนี้ พวกนี้ ตกเกรด <laughs> โตช้านะเพราะว่าต้นต้นเล็กต้นเล็กกว่าเขา อ๋อสองลูกนี้ยังไม่ได้คัดเลย เลือกลูกไหนดีครับท่านผู้ชม ซ้ายหรือขวา ลูกใกล้เคียงกัน จำจี้มะเขือปอแปะอะไรไหมครับ จำจี้มะเขือปอแปะกะเทาะนะ <laughs> เอาลูกนี้ออกแล้วกัน กำลัง อร่อยอร่อยเลย ท่านผู้ชมว่ามัน ขยายลูกดีไหมครับ ผมส่วนตัวผมยังมองว่ายังช้าอยู่นิดนึง หรือว่าผมใจร้อน ถ้าได้ไซส์นี้ โอเคครับ พอใจ ถ้าสีแดงเจ็ดวันสีนี้พอใจครับ ถ้าได้ขนาดนี้ ไม่พอใจเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ๋ออันลูกนี้ ผมผสมไว้ก่อนเพื่อนนะครับไว้ทดสอบรสชาติลูกนี้จะเป็นลูกที่ตัดก่อนเพื่อนนะครับจะไว้ทดสอบรสชาติ แปดวันครับลูกนี้ก่อนเพื่อน ฝั่งนี้จะใช้ มุ้งตะข่ายโรงเรือนนะครับ ก็ไปเย็บทำเป็นถุง ถามว่าแบบนี้ดีไหมครับแบบนี้ดีกว่า ตะข่ายไนล่อนนะครับเพราะว่า ผิวจะไม่ขูดไม่ลายนะครับผิวจะสวย แต่ถ้าแบบเนี้ย โอกาสที่ผิวจะบาด ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตะข่ายพวกนี้เห็นลูกชัดเจนนะครับเวลาถ่ายรูปอะไรสวยสวยงามนะครับ แต่พวกนี้ถ่ายรูปแล้วไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันบดบังลูกแตงโม แต่เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตผิวจะสวยกว่ามากนะครับ อู้ทรงนี้ลูกนี้ทรงยาวมาก นี่ครับ มันต้องไซส์อย่างนี้ครับ ทรงอย่างนี้เลย ถ้าเป็นซันย่า อันนี้ค่อนข้างกลมๆนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ วันนี้วันที่ สามสิบ ของการปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับ หลังจากผสมเกสรไป แปดเก้า วันนะครับผม ไซส์ตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆครึ่งกิโล โตช้าไปหรือเปล่า โตช้าไปหรือเปล่า รีบๆโตหน่อยเอ้ยเด็กๆเอ้ย รีบๆขยายลูกหน่อย ถ้าได้ ขนาดลูกอย่างนี้กำลังสวยนะครับ ทรงสวย ออกยาวๆหน่อย สองลูกนี้ ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ลูกนี้ก็สวยนะครับ เก้าวัน ลูกนี้ยิ่งสวยครับ รอบนี้ ยอดแขนงไม่ได้ตัดนะครับ เป็นการ ปล่อยเลย วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ของการปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับ หลังจากผสมเกสรมา สิบ วันนะครับ สีแดง สิบ วัน ลูกก็ไซส์น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปด ขีดแล้วนะครับ อาจจะโตช้าไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า แสงทึบอยู่ <laughs> แสง ไม่ได้เต็มที่ครับ เพราะว่าปลูกถี่มาก แต่ก็ เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร แขวนลูกไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือพวกที่เก็บตกเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ได้แขวน เหลือพวกประมาณนี้ครับ ต้นที่ยอดหาย ก็เอาลูกที่แขนงแทนนะครับ มาเหมือนกันนะครับ ลูกที่แขนง ลูกนี้ก็เป็นลูกที่มาจากแขนงเหมือนกันนะครับ มาจากแขนงนี้นะครับ ปึ๊บ เพราะต้นหลักไม่มีลูก ปึ๊บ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 นี่ครับ มาดูโซนข้างนอกกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้เหมือนลูกจะใหญ่ กว่านะครับ แต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เหมือนเฉยๆ เพราะว่าฝั่งนี้ใบมันน้อย เห็นลูกได้เต็มที่นะครับ ไม่เหมือนฝั่ง ข้างในนะครับ ทึบ มองเห็นลูกไม่ชัดเจน แต่การขยายลูกก็ใกล้เคียงกันนะครับ หอยอ่อนตูนเอ็นตีนเลย ครับ แตงโมอินทรีย์ลอยฟ้านะครับ ได้ไซส์ขนาดนี้ก็ โอเคนะครับ ไซส์มาตรฐานถ้าสีแดง ถ้าเล็กกว่านี้ก็ ไม่ผ่าน <laughs> ตกเกรด อันนี้สีเหลืองเก้าวันนะครับ กำลังสวย ฝั่งซ้ายตกเกรดนะครับเล็กไป ทรงไม่สวย <laughs> น่าจะได้กินเอง ฝั่งนี้ทรงสวย ขายได้ครับ อันนี้ก็ขายนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดต การเจริญเติบโตหลังผสมเกสร ประมาณสิบวันนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม